kelly choi นะคะเป็นหนึ่งในนักธุรกิจหญิงที่ได้รับการจัดลำดับให้มีทรัพย์สินอันดับต้นๆของประเทศอังกฤษปี สองพันยี่สิบ ตอนที่จัดลำดับมาเนี่ยทรัพย์สินของเธอเยอะกว่าเดวิดแบ็คแฮมเยอะกว่าควีนอลิซาเบธและเธอก็ได้รับความสนใจจากสื่อเยอะมากเพราะว่าเธอเป็นนักธุรกิจผู้หญิงไม่กี่คนที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ในระดับนั้นและสิ่งหนึ่งที่เคลลี่ให้สัมภาษณ์ไว้น่าสนใจมากเธอบอกไว้ว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงไม่สามารถก้าวหน้าในหน้าที่ทางการงานได้เท่ากับผู้ชายเพราะว่าเรามีช่วงเบรกเรามักจะทำงานไปถึงช่วงประมาณ สามสิบ พอเราเริ่มแบบเป็นผู้จัดการระดับกลาง middle manager แล้วเรามักจะต้องแบบแต่งงานมีครอบครัวต้องออกมาเลี้ยงลูกแล้วเราก็อาจจะพักเลี้ยงลูกสักสี่ปีห้าปีพอลูกเข้าโรงเรียนแล้วเราถึงจะกลับมาทำงานได้ซึ่งช่วงเวลาห้าปีที่เราหยุดไปเราสูญเสีย connection ในวงการอันที่สองเราสูญเสียข่าวสารอัปเดตว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวงการของเราแล้วเราสูญเสียโมเมนตัมในการทำงานนะคิดดูดิว่าคนทำงานไต่เต้าไปถึงระดับผู้จัดการระดับกลางแล้วเราก็ต้องหยุดในขณะที่ผู้ชายอ่ะเขาไม่ต้องมีช่วงเวลาตรงนี้เขาสามารถไปต่อได้เรื่อยๆและคำแนะนำหนึ่งที่เธออยากจะแบ่งปันกับผู้หญิงที่ทำงานด้วยกันทุกคนและเป็นคำแนะนำที่เธอใช้กับตัวเองคือเธอบอกว่าเธอ ส่งลูกไปโรงเรียนส่งลูกไป childcare ตั้งแต่ยังเด็กๆเลยแล้วเธอก็บอกว่าวิธีการเนี้ยมันทำให้เธอและลูกของเธอได้ออกไปเติบโตในโลกของตัวเองตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นโอเคลูกก็ไปเรียนรู้ในโลกของลูกแม่ก็ออกไปทำงานและเติบโตในโลกของแม่ หลังจากเลิกงานตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเช้าวันใหม่นี่คือเป็นเวลาของเราเป็น quality time ที่แม่กับลูกจะได้อยู่ด้วยกันและวันเสาร์อาทิตย์เธอก็จะไม่ทำงานจะไม่ทำอะไรเลยช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาของแม่และลูกที่เราจะมาเติมเต็มมาสร้างความสัมพันธ์เธอบอกว่าเธอทำแค่เนี้ยเธอมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกตั้งแต่เล็กจนโตแล้วลูกของเธอก็เติบโตเป็นเด็กมีคุณภาพเป็นผู้ใหญ่มีคุณภาพไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยและในขณะเดียวกันหน้าที่การงานของเธอก็ไม่เคยต้องหยุดนิ่งก้าวไปได้เรื่อยๆพัฒนาไปได้เรื่อยๆไม่แพ้ผู้ชายคนไหนเลยทาร่าคิดว่าอืมเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะก็เลยอยากเอามาแชร์กับเพื่อนๆด้วยสำหรับคุณผู้หญิงด้วยกันนะคะที่เรากำลังทำงานอยู่แล้วก็อาจจะวางแผนเรื่องครอบครัววันหนึ่งเราก็ต้องมีลูกก็ต้องกลายเป็นแม่เนาะคุณก็อาจจะไปลองไปปรับใช้ดูได้และใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะชอบศาสตร์พัฒนาตัวเองอยากเติบโตในทุกด้านการงานการเงินความรักสุขภาพสังคมการเติบโตทางจิตวิญญาณทั้งไสยศาสตร์ทั้งวิทยาศาสตร์ฝากกดติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยค่ะ